ความรักก่อตัวได้จากสถานการณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจ หากตั้งใจดีก็คงจะเป็นความรักที่ดี แต่ถ้าเกิดขึ้นจากเจตนาไม่บริสุทธิ์ ก็อาจสร้างจุดจบที่ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เรื่องเล่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง โปรดปิดไฟเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ผู้พิสูจน์ความหลอนในวันนี้คือ คุณป๋องกพลทองพลับ สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
พี่ป๋องครับ
ครับ
ในชีวิตพี่ป๋องเชื่อว่าฟังเรื่องผีมาเยอะ
อือฮึ
นะครับและคราวนี้เกี่ยวกับคนโดนของโดนคุณไสยผมก็เชื่อว่าพี่ป๋องเคยได้ยินมาเยอะ
ใช่
ธรรมดาแล้วเวลาเราจับใครได้สักคนหนึ่งว่าเขาทำของใส่เราอะคนที่โดนจับได้เขามันจะตกใจหรือไม่ก็แบบประหม่าแต่เรื่องเนี้ยไม่ใช่
อืมอืม อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันแปลกคนที่เล่าให้ผมฟังชื่อว่าคุณภพคุณภพเขาบอกว่าตอนที่เขาเริ่มทำงานเขาก็ทำงานอยู่ในเมืองปกตินี่แหละแต่ต่อมาเขาเริ่มรู้สึกว่าค่าครองชีพเอ่ยเกี่ยวกับความวุ่นวายต่างๆมันไม่ใช่นิสัยของเขาเขาก็เลยตัดสินใจขอย้ายไปอยู่ในสาขาที่ค่อนข้างจะไกลเรียกว่าอำเภอนะครับที่เป็นสาขาตรงนั้นน่ะน้อยคนมากเลยที่อยากจะขอย้ายจากตัวเองไปอยู่
อืม
ความเจริญแทบไม่มีห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อต้องวิ่งรถไปไกลมากพอเขาย้ายไปก็ทำให้ออฟฟิศตรงนั้นครับสำนักงานสาขานั้นรู้สึกแปลกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยมีจากคนจากสำนักงานในกรุงเทพขอย้ายมา
อืม
และด้วยความที่คุณภพอะครับเขาเป็นผู้ชายที่ถึงจะไม่ได้หล่อมากแต่ดูภูมิฐานด้วยความที่เคยทำงานในเมืองกรุงเนาะพอเขาเข้าไปก็หลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าตาดีอะ
อืม
มีมาเกี่ยวกับให้ความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้แต่คุณภพเองเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยเขาก็ทำแต่งานของเขาไปจนต่อมาเขาไปเจอพนักงานคนหนึ่งครับชื่อว่านิด
อืม
คุณภพเขาให้นิยามว่าหน้าตาธรรมดามากแต่เขารู้สึกว่าทำไมยิ่งคุยแล้วยิ่งรู้สึกชอบ
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์มีเสน่ห์คือเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในคำพูดจนสุดท้ายเราก็คบหากันเป็น Talk of the Town ของออฟฟิศมากๆเลยว่าเฮ้ยทำไมคุณภพถึงไปตกลงอยู่กับนิดได้ในเมื่อ
อืม
นิดอยู่ที่นี่มานานไม่มีใครสนใจเลยคุณภพกับนิดคบกันได้ระยะหนึ่งครับในที่สุดแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันแบบไม่ได้แต่งงานโดยที่คุณภพย้ายมาอยู่ที่นี่เขาใช้วิธีเช่าบ้าน
อืม
มันจะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวมีห้องนอนห้องเดียวแล้วก็มีห้องน้ำมีเป็นส่วนโซนห้องรับแขกอยู่ด้านนอกมีประตูทางเข้าคือด้านหน้ากับด้านหลัง
อืม
คุณภพบอกว่าพอลานิดเขาย้ายมาอยู่ คุณตีนว่ามันมันเหมือนกับว่าเราได้สร้างครอบครัวได้สร้างอะไรที่มันอบอุ่นมากๆเลยอะ
อืม
รักกันมากหยอกล้อกันมันเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมากๆแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกแปลกๆมันเริ่มมีเสียงแปลกๆในบ้าน
อืม
เช่นเสียงคนเดินในบ้านหมาเห่ามั่งหมาหอนมั่ง รู้สึกมองออกไปเหมือนมีคนเดินอยู่ด้านนอกบ้าง คุณพ่อบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลก
อืม
แต่เขาก็ไม่เคยเจออะไรที่มันชัดเจนนะ
ครับ
เช่นรู้สึกว่าได้ยินเสียงคนเดินพอเปิดออกไปดูก็ไม่เจออะไร เรื่องอย่างนี้มันดำเนินมาเป็นสัปดาห์ครับจนมีวันหนึ่งคุณภพเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนเดินด้านนอกแบบชัดเจนมากๆคิดเลยว่ายังไงก็โจรชัวร์เพราะมีเสียงไม้มันแอดแอดแอดเขาก็เลยตัดสินใจถือปืนไปเลยกะว่าเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะมีอาวุธพอเปิดออกไปปุ๊บ
อืม อือ ๆ
ไม่เจอใครเลย
อืม
เสียงที่เดินอยู่ก็หายไป
ครับ
ตัวคุณภพเองก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปกติแต่ก็ไม่อยากคิดเลยมากกว่านี้มีวันหนึ่งครับเขาได้ยินเสียงเดินอีกแล้ว แต่เสียงเดินอ่ะมันดังไปเรื่อยๆจนถึงประตูด้านหลัง แล้วมันมีเสียงเปิดประตูเอ๊ะ ปึ้ง เฮ้ยมันเหมือนคนเข้ามาในบ้านแล้วเปิดประตูออกไปจริงๆ
อืม
คุณภพก็เลยเหมือนเดิมครับไปหยิบปืนมาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไปจนถึงด้านหลัง มองผ่านกระจกเจอว่าหมาสามตัวที่เลี้ยงไว้ไปยืนล้อมอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็เห่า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 
อืม
เห่าอะไรไม่รู้อยู่ใต้ต้นไม้แต่มองจากมุมเนี้ยไม่เห็นอะไรเลย
อืม
จนตัวคุณภพเองรู้สึกว่าถ้าปล่อยเห่าแบบนั้นเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าแล้วมันนานแล้วก็เลยเปิดประตูแล้วก็เรียกหมาทั้งสามตัวเข้ามาในบ้านพอเรียกเข้ามาในบ้านแล้วก็ปิดประตูกลายเป็นว่าด้วยระดับการมองของหมาทั้งสามตัว
อืม
มองไม่เห็นต้นไม้ต้นนั้นมันก็หยุดเห่าตัวคุณภพเองก็มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับ
ตอนเช้าพอนิดตื่น ก็เลยเล่าให้นิดฟังว่านิดเมื่อคืนนี้พี่ได้ยินเสียงคนเดินอีกแล้ว
อืม
แล้วคราวนี้ตอนที่เดินอ่ะพี่ได้ยินเสียงเหมือนเขาเดินไปด้านนอกแล้วหมาเราสามตัวก็ไปยืนล้อมเห่ากันหมดเลย พอเราพูดกันปุ๊บทางคุณนิดจริงๆแล้วก็น่าจะตกใจหรืออะไรบ้างใช่ไหมเปล่าหันมามองเฉยๆแล้วบอกคิดไปเองหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกมันอาจจะไปเห็นตัวอะไร
ใช่
วิ่งขึ้นต้นไม้เป็นมุงเป็นแมวอะไรไปคุณภพพอเราเห็นนิดพูดอย่างนั้นอ่ะก็ไม่เป็นไรพูดไว้เผื่อตัวเองเจอแล้วกลัวเพราะตัวคุณภพเองไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
อืม
คุณภพบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับจนวันหนึ่ง เขาไปที่ทำงานแล้วเขาก็เจอเพื่อนที่ว่าเพื่อนคนนี้อยู่ในสาขานี้มานานแล้วแต่เคยเจอกันตอนที่ไปประชุมสาขาใหญ่กันก็รู้จักกันก็เลยเล่าว่าเนี่ยพักนี้กูไม่ค่อยได้นอนเลยว่ะกูเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้มึงคิดว่ายังไง
อืม
เพื่อนบอกว่ามันแปลกว่ะ
แปลกสิ
มันแปลกเพราะว่าจังหวัดที่ตัวคุณภพอยู่มันจังหวัดที่เขาเชื่อเรื่องการทำของใส่กัน
อืม
เขาก็บอกว่ามันแปลกกูว่ามึงมีคนทำของทำอะไรใส่มึงหรือเปล่าคุณภพบอกมึงจะบ้าเหรอสมัยนี้ไม่มีอะไรแล้วตัวเพื่อนบอกว่ามีมึงเชื่อกูมี
อืม
แต่คราวนี้ใครทำใส่มึงมึงลองคิดดิ ตัวคุณภพบอกตั้งแต่ย้ายมาปัญหากับหัวหน้าก็ไม่มี
อืม
ปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ไม่มี คราวนี้ตัวเพื่อนก็เลยว่างั้นกูว่านิด
อืม
ตัวคุณภพก็บอกมันจะเป็นนิดได้ยังไงในเมื่อเรารักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
อืม
ตัวเพื่อนก็เลยบอกว่างั้นมึงลองนึกเมื่อก่อนตอนมึงอยู่คนเดียวมีแบบนี้ไหม
อืม
แล้วตั้งแต่นิดเข้าไปมึงเจอแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวคุณภพก็เริ่มคิดจริง
เออ
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเจออะไรเลยแต่ตอนนิดเข้ามาเขาเจออะไรแปลกๆแต่จะให้ไปปักปำเมียสุดที่รักของตัวเอง
อื
ว่า
ม
ทำของใส่กูเหรอ คุณภพก็ทำไม่ได้ครับเพื่อนก็เลยว่าเอางี้ธรรมดาเวลาทำของพวกเสน่ห์พวกอะไรพวกนี้มันจะต้องมีของพวกนั้นอยู่ใกล้ตัวแน่ๆลองไปค้นดูไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋าของนิดหรือจะเป็นของใต้เตียงของอะไรพวกนี้ลองค้นดูกูว่ามึงต้องเจอตัวคุณภพก็เลยเอายังไงดีวันแรกผ่านไปครับคุณภพไม่ทำจนวันที่สองยังเจอแบบเดิมอีกไม่ว่าจะเป็นหมาที่อยู่ด้านนอกไปไล่เห่าเห่าตามต้นไม้ทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่เลยในบ้านได้ยินเสียงคนเดินแต่ที่ตัดสินใจว่าจะทำคือวันนั้นคุณภพนอนอยู่เขาบอกว่าเขาเห็นเงาดำๆมายืนข้างเตียง
อา อืม อืม
แล้วก็ยืนมองเขาแล้วเหมือนเอื้อมมือจะจับเขาเขาก็สะดุ้งขึ้นมาเลยใช่สะดุ้งมาแล้วมองอย่างนี้ไม่เจออะไรแล้วพยายามเขย่านิดแล้วก็บอกนิดนิดเมื่อกี้พี่เห็นแบบนี้ปรากฏว่านิดก็หันมาไม่มีอะไรหรอกคิดมากนอนนอนนอนนิดก็ไม่สนใจอีกแล้วตัวคุณภพเองตอนเช้าก็เลยนึกถึงคำที่เพื่อนบอกว่ามันต้องมีอะไรแล้วแหละเลยตัดสินใจแบบนี้ครับวันนี้เขารู้ว่านิดจะทำโอที
เหรอ? อืม
ดังนั้นตัวเขาเองอ่ะจะกลับมาบ้านก่อนจะลองมาหาของเท่าที่หาได้ว่ามีอะไรจริงไหมพอกลับมาด้วยความที่พี่ป๋องคนมันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นน่ะตัวเองอยู่ในกรุงเทพมาตลอดอ่ะก็เลยไปค้นค้นแค่ตรงหัวเตียงมั่งอะไรมั่งก็ไม่เจอแล้วนิดก็กลับมาพอดีคุณภพเองก็ออกไปรับเฮ้ยนิดเป็นไงเหนื่อยไหมนิดซื้อของอะไรมาเต็มเลยก็คิดในใจกูจะระแวงเมียกูจริงๆเหรอวะ
เออใช่
เพราะไม่มีอะไรอยู่ปกติเลยนะนิดวางของเสร็จก็แต่งตัวแล้วก็เข้าไปอาบน้ำแต่คุณภพก็แต่เหตุการณ์เมื่อคืนมันหนักแล้วไงก็เลยตัดสินใจลองค้นกระเป๋าถือของนิดในนั้นก็มีพวกเครื่องสำอางมีกระเป๋าตังค์แต่เขาเจอห่อผ้าแดงๆห่อหนึ่งมันเก่ามันโทรมคุณภพเลยตัดสินใจหยิบขึ้นมาดูครับมันเป็นห่อผ้าแดงๆแล้วพันด้วยสายสิญจน์
อืม ครับ
เขาก็เลยค่อยๆแกะออกมาดูข้างในสิ่งที่เขาเจอคือมันเป็นก้อนขาวๆซึ่งเขารู้ว่ามันคือกระดูก
อืม เหรอ?
ผู้ญาติผู้ใหญ่เขาเสียชีวิตเขาเคยไปเก็บกระดูกใส่โกศมาก่อน
เออ
มีตะปูอยู่หลายตัว
อือ
แล้วพอเขาพลิกดูเขาเจอรูปเขาตอนที่เขานอนหลับ
ฮะ
อยู่ใต้นั้น
เฮ้ย
แสดงว่าตัวเองโดนจริงเหรอวะเนี่ย
โดนนี่หว่า
ใช่ขณะที่กำลังช็อกอยู่อย่างนั้นไม่รู้จะทำยังไงนิดเปิดประตูห้องน้ำออกมาพอดี สิ่งแรกที่มันควรจะเกิดขึ้นคือนิดต้องตกใจว่าเห็นแล้วเหรอหรือเฮ้ยนิดไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อะไรประมาณนี้แต่เปล่าเลยนิดมองเฉยๆแล้วบอกว่า ม้วนเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะอย่าเอาไปทิ้งเดี๋ยวเรื่องมันจะหนักกว่านี้
เฮ้ย
คุณภพบอกช็อกเพราะว่านิดนอกจากไม่ปฏิเสธแล้วยังยอมรับว่ามัดเก็บไว้ที่เดิมด้วยเดี๋ยวเรื่องมันจะหนักกว่านี้
เฮ้ย
คุณภพก็ช็อกครับแบบผมฟังเรื่องนี้ มันผม
ใช่
คือผมเคยฟังเรื่องมาเยอะผมไม่เคยเจอคนที่ยอมรับง่ายๆแบบเนี้ย
เออ
คุณภพบอกคุณตีรู้ไหมตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกนอกจากยืนอึ้งแล้วถืออยู่งั้นน่ะ ส่วนนี้ก็เดินไปผ้าขนหนูเช็ดตัวอะไรเสร็จใส่ชุดนอนแล้วก็เดินไปที่ห้องนอน เอาหมอนเอาผ้าห่มอะไรมาแล้วก็บอกว่าวันนี้เขาจะนอนโซฟาเขาห้องรับแขก
เหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยที่คุณภพเจอ
อ๋อ
คุณภพบอกเขาตัดสินใจเอาสายสิญจน์มัด ห่อไว้เหมือนเดิมแล้วก็ถือเข้าห้องนอน วางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งแล้วได้แต่คิดแล้วจะทำยังไงต่อวะเนี่ย เพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเจอเรื่องแบบนี้
อ๋อ
คุณภพนอนคิดทั้งคืนครับจนสุดท้ายตัดสินใจว่า จะเอาไปลอยน้ำ
อืมอืมอืม
เรื่องมันน่าจะจบ ตอนเช้าคุณภพก็ออกไปทำงาน แล้วระหว่างทางมันมีน้ำก็โยนทิ้งไปเลย
อืม
พอกลับมาบ้าน นิดไม่ได้ถามถึงของในห่อแดงเลยนะครับ นิดบอกว่าวันนี้เขาจะกลับไปนอนห้องปกตินะไม่นอนโซฟาแล้วตัวคุณภพเองอ่าโอเคสงสัยน่าจะเลิกงอนเลิกโมโหเลิกอะไร
อืม
เปล่าครับเข้าห้องนอนจริงแต่นอนหันหลังให้คุณภพก็ไม่รู้จะทำไงก็ต่างคนต่างนอนแยกหันหลังกัน
อื ม
คุณภพก็คิดแค่ว่าสงสัยน่าจะงอนหรือไม่ก็โมโหอยู่คืนนั้น คุณภพบอกว่าขณะที่กำลังนอนนอนอยู่เหมือนว่าจะหลับ ได้ยินเสียงอีกแล้วแต่เป็นเสียงด้านนอกเสียงเหมือนคนเดินด้านนอกเดินตึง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  ซึ่งถ้าเป็นเสียงคนเดินบนพื้นดินมันต้องหนักมากเลยนะเสียงมันถึงได้ยินถึงข้างในตอนเช้าตื่นมาคุณภพไปที่วัดแล้วก็ไปสวดมนต์แล้วก็ไปขอผ้ายันผืนเล็กๆจากที่วัดมาแล้วคุณภพก็เอามาครับเอามาติดที่หน้าประตูบ้าน
อืม อืม
คิดว่ายังไงมันต้องจบแล้วแหละแต่นั้นพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่คุณภพทำเพิ่มมาคือเปิดเสียงบทสวดในห้องนอน
เออ
คือเขาบอกเขากลัวมากเลยนะเขาทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเสียงเปิดเสียงบทสวด
อืม
ซึ่งคุณนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไร <coughs> คุณนี้เขาก็เข้ามาแล้วก็นอนปกติของเขาไปก็ยังหันหลังให้เหมือนเดิมคุณพ่อบอกว่าคืนนั้นเขานอนคุณตีมันไม่ดีขึ้นเลยผมได้ยินเสียงหนักกว่าเดิมมันคือมันเสียงเดินตึ้งตึ้งตึ้งแล้วมาหยุดที่ประตูหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็มีเสียงคนทุบประตูปึ้ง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 ผมก็นิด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 หันมาบอกแค่ว่าก็บอกแล้วอย่าทิ้งเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิม
ใช่เพราะเธอพูด
ใช่ ซึ่งนิดไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยแค่บอกว่าก็เตือนไว้แล้วนะแล้วเขาก็หันกลับไปแล้วนอนเหมือนเดิม
อืม
กลายเป็นคุณภพเองต้องนอนแบบหวาดกลัวแบบนั้นอะไม่รู้อะไรแล้วสักพักนึงเขาได้ยินเสียงคูดเหมือนใครเอาอะไรขูดไปที่ผนังไม้ด้านนอกคืนนั้นเขานอนพยายามนอนคุมโปงให้หลับหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ตอนเช้าเขาตื่นมาเพราะเสียงนาฬิกาปลุกแต่งตัวอะไรเสร็จถามนิดว่านิดจะไปทำงานด้วยกันไหมนิดบอกไม่วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายขออยู่บ้านแหละอ่ะคุณภพก็ไม่เซาซีครับก็ออกจากบ้านไปพอออกไปเสร็จเปิดประตูออกไปหันหลังมาปิดประตูปึ้ง สิ่งที่คุณพบช็อกคือคุณตีมันมีรอยเหมือนคนเอาเล็บข่วนไปที่กำแพงไม้
อ๋อ
มันมีรอยลึกเหมือนกับว่าขนาดว่าถ้าถ้าจะใช้เหล็กก็ต้องออกแรงในระดับหนึ่งเลยนะถึงจะขูดให้เป็นรอยผมก็อึ้งดีว่าใครทำวะ
ครับ เออ
แล้วผมก็เริ่มรู้สึกขนลุกตรงที่ว่ามันไม่ได้ขูดแค่ประตูมันเป็นรอยขูดที่ยาวไปเป็นพี่ป๋องอ่ะพี่ป๋องจะกล้าเดินตามรอยที่มันขูดไหม
เดี๋ยว ถ้าถามไปสองจิตสองใจคืออยากรู้ก็อยากรู้อะกลัวก็กลัวแต่ก็แต่ก็อยากดู
อ่ะ อ่ะคุณพบก็ตัดสินใจอย่างนั้นแหละ รอยอะไรวะเนี่ย เขาก็เลยเดินตามรอยไปว่ามันจากประตูหน้าไปเรื่อยๆจนถึงกำแพงด้านข้าง
อ่า ครับ
ลากไปยันกำแพงด้านข้าง แล้วสุดท้ายรอยนั้นไปไปหยุดที่ประตูด้านหลัง แล้วที่ประตูด้านหลังมันมีรอยเหมือนรอยเท้าคนที่มันเหยียบดินมาบางๆแล้วเหยียบไปที่ไอ้ตรงที่วางรองเท้าแต่คุณพบที่บอกว่าช็อกที่สุดคือรอยเท้ามันเหมือนเดินเข้าไปในบ้าน
อืม
คุณพบเลยบอกคุณตี ผมไม่ได้คิดเลยผมแปะยันด้านหน้าแต่ผมไม่คิดถึงประตูด้านหลัง
อ๋อ อ๋อ
แล้วคราวนี้ ผมก็ใจหนึ่ง นิดอยู่ในบ้าน ใจหนึ่งก็ห่วงเมียครับก็เลยแต่ใจเปิดประตูแล้วเดินไป สิ่งที่ผมสิ่งที่คุณพบเห็นก็คือ ประตูห้องนอนที่ตัวเองปิดแล้วแน่นอนเพราะเมียไม่สบายก็เลยปิดประตูให้อย่างดีมันเปิดอยู่แง้มๆคุณพบก็เลยเดินเงียบๆเงียบๆเข้าไปแล้วพยายามชะโงกหน้ามองเขาบอกเขาเจอเงาผู้ชายคนหนึ่งแน่นอนยืนจ้องหน้านิดอยู่ทั้งที่นิดนอนหลับคุณพบบอกมันเข้ามาในบ้านเพราะคราวนี้เห็นได้ด้วยตัวเองทั้งที่เป็นเวลากลางวัน
อืม
คุณพบก็เลยค่อยๆเดินออกทางประตูเดิมครับพอเดินออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อนว่า เพื่อนที่บอกว่าให้มาดูว่ามึงโดนของนั่นแหละ
อืม
เขาเลยว่าเนี่ยกูเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อนบอกกูบอกแล้วว่ามึงโดนเอาอย่างนี้กูมีหมอผีคนหนึ่งที่กูรู้จัก
อ๋อ
แล้วคนแถบนี้ก็รู้จักมึงลองไปปรึกษาเขาดูเขาอาจจะช่วยอะไรมึงได้ตัวคุณพบเองสองจิตสองใจครับเพราะถึงจะเห็นอย่างนั้นแหละแต่เขาไม่ได้เชื่อในตัวหมอผีไงกลัวเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรต่างที่เขาเคยได้ยินแต่ในเมื่อเพื่อนแนะนำอ่ะก็ไปกันสองคนเลย
อืม อืม
ไปถึงก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหมอผี
ครับ
เล่าทุกอย่างให้เขาฟังเขาเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาบอกว่าโห มึงโดนแรงเลยนะ
เหรอ
เขาส่งของมาเพื่อที่ว่าจะให้สำเร็จกับมึงคือทำเสน่ห์ใส่มึง
อืม
คนที่ทำอ่ะก็คือนิดนั่นแหละคือเมียมึงจริงๆ แต่ของที่มันทำอ่ะมันแรงเพราะว่ามันมีสิ่งแลกเปลี่ยนคุณพบก็งงว่าอะไรคือแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนคืออะไร หมอผีบอกว่าการที่ทำเสน่ห์ชนิดนี้มันคือตัวผู้หญิงเองต้องมีอะไรกับผีผ่านทางหมอผี
อืม อืม
ผมก็ยังไงนะคุณพบ ต้องมีอะไรกับผีผ่านทางหมอผีเพื่อให้ผีตนนั้นน่ะ
อ่า
มีสถานะเป็นผัว
ครับ
ของผู้หญิงคนนี้ แล้วสะกดไว้อีกทีเพื่อให้ตามช่วยเหลือ
อืม
ดังนั้นไอ้ของในห่อผ้าแดงที่เล่ามาเท่ากระดูกเอยอะไรเอยมันเป็นของผีตนนั้นนั่นแหละ
มีผีเป็นผัวนี่นะ
ใช่เพื่อตามทั้งหมดเลยแล้วเขาบอกว่าเขาสะกดไว้แล้วผ่านทางไอ้ห่อผ้าแดงนั้น
ครับ
แล้วมึงเอาไปทิ้ง
ใช่
ดังนั้นหมายความว่าผีตนนี้ไม่ได้ตามช่วยเหลือเพราะมันรักมึง แต่มันโดนสะกดแล้วมันก็รักผู้หญิง แล้วมึงเอาสะกดไปทิ้งแล้วมันก็จะเล่นมึงเนี่ยแหละ
อ๋อ
ผู้หญิงถึงได้บอกว่าอย่าเอาไปทิ้งเพราะเรื่องมันจะแย่
ครับ
ตัวคุณภพก็อึ้งดีครับว่าอ้าว แล้วผมต้องทำยังไงอะในเมื่อเอาไปทิ้งแล้วอะ
อืม
ตัวหมอผีบอกว่าโอ้โห ถ้าอย่างนั้นน่ะในเมื่อมันทำในสิ่งที่มันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนคือมันยอมเป็นให้ผีอะเป็นผัวมัน มึงก็ต้องเอาของนั้นมาแก้แต่มึงไปทิ้งแล้วดังนั้นก็ต้องมีอีกพิธีหนึ่งคือตัดสายสัมพันธ์ ตัดสายสัมพันธ์คือมึงต้องเอาของของผู้หญิงคนนี้เผาทิ้งให้หมดเลย
อืม ครับ
แล้วก็เอาชุดของผู้หญิงคนนี้มาให้กูชุดหนึ่งเดี๋ยวกูทำพิธีให้ ตัวคุณภพเองอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นมันก็ยังได้อยู่ ตั้งใจว่าพอเราทำพิธีอะไรเสร็จถ้านี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังคบหากันได้อยู่
อืม
อ่าก็ไม่ได้ตัดสินใจจะโกรธเกลียดหรือเลิกกันไป คุณภพกลับมาถึงบ้านครับ ปรากฏว่าไม่เจอนิดแล้วตอนแรกคิดว่าเฮ้ยสงสัยนิดแค่ออกจากบ้านเฉยๆ อ่าแต่พอไปดูจะไปหาเสื้อผ้าที่จะไปให้หมอผี ในตู้เสื้อผ้านิดไม่มีเสื้อผ้าเหลืออยู่เลย
เหรอ
ถุงท้องถุงเท้าเก็บเรียบ
เฮ้ย
มีโน้ตแผ่นเดียวที่วางไว้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งคือไม่ต้องทำหาแต่ให้รู้ว่าที่ทำเพราะนิดรักพี่เขียนแค่นั้นเลย ทำอะไรไม่ถูกครับตัดสินใจก็เลยเอาไอ้โน้ตเนี้ยไปหาหมอผีครั้งหนึ่งแล้วก็เล่าให้หมอผีฟังว่าเขาเก็บของไว้แล้วแล้วก็ทิ้งจดหมายฉบับนี้ไว้แล้วเขาทิ้งผมไปทำไมอะนึกว่าผมไม่ได้โกรธอะไรเขาเลยนะ หมอผีบอก มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย ที่เขาทำมึงทั้งหมดเนี้ยจริงอยู่เขาอยากได้มึงเป็นผัว แต่เมื่อมึงเอาขอแดงไปทิ้งแล้วอ่ะมันไม่มีสิ่งอะไรที่จะกั้นได้แล้ว
อ่า
หมายความว่า ไม่มึงก็มัน
ครับ
ต้องโดนผีตรงนี้เล่นแน่ๆเขาก็เลยหนีเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
อืม
เออคนต่อไปที่จะซวยก็คือมึง
ครับ
ดังนั้นต้องรีบทำพิธีให้เสร็จอ่ะมึงเอาเสื้อผ้ามา คุณภพก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันไม่มี
ก็มันไม่มีแล้วอ่ะ
มันไม่มีเสื้อผ้าอะไรแล้วคนนี้เก็บไปหมดเลยใช่มันเก็บไปหมดเลย
เธอเก็บไปหมดแล้วอ่ะ
หมอผีก็โอ้โห ถ้าอย่างนั้นกลับไปบ้านอีกครั้งหนึ่งไปหาห่อผ้าแดงซึ่งคุณภพก็บอกก็ทิ้งไปแล้ว
อืม
หมอผีว่าพิธีเนี้ยยังไงมันต้องมีห่อผ้าแดงสองห่อแน่ๆ ห่อหนึ่งอ่ะผู้หญิงจะพกติดตัวเพื่อกันผีตัวนั้นไม่ให้ทำอะไรตัวเองและอีกห่อหนึ่งอ่ะต้องไว้ในบ้านต้องซ่อนไว้ในบ้านแน่ๆเพื่อกันไม่ให้ผีตัวนี้ทำอะไรคุณภพเวลาอยู่ในบ้าน
อืม
ดังนั้นมันต้องมี คุณภพก็คิดแล้วก็บอกว่าไม่มีครับเพราะเมื่อกี้ผมหาเสื้อผ้าหาของใช้ของนิดผมหาอย่างดีแต่ไม่เคยเจอห่อผ้าแดงอะไรเลยหมอผีบอกโห ถ้าเสื้อผ้าไม่มีห่อผ้าแดงไม่มีก็หมดหวัง เมื่อไม่มี งั้นมึงรู้ไว้ ผู้หญิงมันปล่อยมึงตาย คุณภพก็บอกทำไมอะครับ
โอ
บอกว่าก็เพราะผู้หญิงมันเอาของที่มันสะกดไว้ที่บ้านไม่ให้มันทำอะไรมึงเอาติดตัวไปด้วยแสดงว่ามีของกันแล้วแต่มึงอะไม่มี
้ เอาแล้ว
ถ้าคืนนี้มึงนอนที่นี่มึงตายแทน
อ้อ
ผมก็เลยแล้วผมต้องทำยังไงอะหมอผีบอกมึงต้องย้ายออกอย่างเดียว ย้ายออกไปเลยเพราะตอนนี้เท่าที่กูสัมผัสได้คือผีมันอยู่ในบ้านหลังนั้น
ครับ
ถ้ามึงอยู่มึงตายมึงย้ายออกไปซะเดี๋ยวผีมันจะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นเอง
อ้อ
คุณภพก็เลยตัดสินใจครับย้ายออกในคืนนั้น แล้วไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยจนเวลาผ่านไปหลายปีเลยครับเขาก็นึกถึงเพื่อนเก่าขึ้นมาได้ว่าไอ้เพื่อนคนที่แนะนำเรื่องหมอผีเรื่องอะไรพวกนี้ครับเขาก็เลยไปหามันเออพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกัน
อืม อาๆ
แต่ปรากฏว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงรู้ไหมเมื่อสองปีที่แล้วนิดตายแล้วนะ คุณภพก็ตายได้ยังไงอะแล้วแล้วรู้ข่าวนิดได้ยังไงเมื่อวันนั้นที่นิดหนีไปค่ะ
เออ
ออกตามหากันนะแต่ไม่มีใครเจอนิดเลย
อา
แล้ว รู้จักรู้ที่อยู่นิดได้ยังไงแล้วนิดตายได้ยังไงเขาบอกว่าหลังจากที่มึงย้ายหนีไปอ่ะไม่นานประมาณครึ่งปีนิดก็ย้ายมาอยู่แถวนี้มาหางานทำแถวนี้
ใช่ เออ
แต่มันมีพฤติกรรมแปลกๆคือนิดเช่าบ้านอยู่คนเดียวแล้วไม่สุงสิงอะไรกับชาวบ้านเลย อยู่ในบ้านบางทีก็เหมือนถ้าคนมองผ่านกระจกเข้าไปเหมือนนิดนั่งคุยกับใครอยู่ บางทีเดินไปซื้อของที่ตลาดก็เหมือนหันหน้าคุยกับใครไม่รู้
อืม
เหมือนกับมีคนอยู่ข้างๆนิดแต่ไม่มีใครเห็นคนก็เลยเดาว่านิดน่าจะสติฟั่นเฟือน
ครับ
หรือไม่ก็มีอาการทางจิต ที่คนยิ่งตอกย้ำหนักเข้าไปกว่าเดิมคือเพราะมีวันหนึ่งอยู่ๆนิดเดินมาหน้าบ้านเอาถังมาแล้วก็เอาห่อผ้าสีแดงๆใส่ไปในนั้นเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา
เออ
แล้วนิดก็หัวเราะ หัวเราะแล้วก็ร้องไห้หัวเราะแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลย
อ้อ
จากนั้นไม่นานครับไม่มีใครเห็นนิดอีกเลยจนคนเริ่มเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นพอเข้าไปดูในบ้านถึงได้รู้ว่านิดผูกคอตาย พอเพื่อนเก่าเล่าแบบนั้นปุ๊บคุณภพก็ อะไรวะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลยตัดใจไปหาหมอผีคนเดิมที่ยังอยู่ตอนนี้เขาก็เดินไปหาแล้วก็บอกว่าหมอตอนนี้ผมได้ข่าวนิดแล้วแล้วก็เล่าทุกอย่างให้หมอฟัง
อา
หมอผีเขาบอกว่าเท่าที่เขาสัมผัสได้ตอนนี้นะ คนที่ชื่อนิดเมียมึงเนี่ย สติฟั่นเฟือนมานานแล้วตั้งแต่ตอนไปใหม่ๆแล้วที่มันเอาห่อผ้าไปอ่ะเพื่อกันเรื่องผีก็จริง
อืม ครับ
แล้วผีมันก็กลับไปหานิดก็จริงแต่เมื่อก่อนเนี้ยในบ้านหลังนั้นน่ะ นิดก็มีผีตัวนี้อยู่แต่มันอยู่กับมึง
อืม ใช่
มันมีมนุษย์อยู่กับมนุษย์ มันก็เลยไม่ได้ฟั่นเฟือนมันไม่ได้เพ้ออะไรแต่คราวนี้มันไปอยู่คนเดียว
ครับ
เป็นการอยู่คนเดียวที่อยู่กับผี
อืม
ผีทำอะไรมันไม่ได้ก็จริงเพราะมันมีห่อผ้านั้นแต่มันปรากฏตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราจะคุมสติได้ไม่
ใช่
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอจนสุดท้ายน่าจะฟั่นเฟือนจริงๆจนเอาห่อผ้ามาเผาประมาณว่ามึงจะอยู่กับกูใช่ไหมก็อยู่กันไปเลยละกัน
อา
พอเราเผาเสร็จจากนั้นคนก็เลยเห็นว่าเออทำไมนิดชอบเดินไปไหนมาไหนแล้วคุยกับใครสักคนนึง
อ๋อ ครับ
จากนั้นไม่นานนิดก็ตัดสินใจผูกคอตาย สิ่งที่หมอผีเขาบอกว่าสัมผัสได้สุดท้ายคือเขารู้ว่าดวงวิญญาณดวงนั้นผีตนนั้นกับนิดยังอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนั้น ยังไม่ได้ไปไหน
เหรอ
อยู่ด้วยกันตรงนั้นเลย คุณพบเลยบอกว่าคุณตีรู้ไหมจากเรื่องนี้ทั้งหมดอะจนถึงตอนเนี้ย ผมก็ไม่โกรธเขานะเพราะใครจะบอกว่าผมชอบเขาเพราะโดนทำของ
อ่า
ผมก็ต้องบอกว่าจนตอนนี้ผมก็ยังชอบเขาอยู่
อืม
ทั้งที่ของมันไม่ใช่แล้ว คือผมเจอหลายๆคนมาแล้วแต่นิดคือคนที่ผมชอบจริงๆ
ค่ะ
แต่เขาอาจจะไม่รู้เขาก็เลยไปใช้วิธีแบบนั้น
อื ม
เรื่องทั้งหมดที่คุณ พบเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้
สนับสนุนโดยแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
เรื่องครูตรีเนี่ยฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โอ้โหปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าครูตรีนะเล่าเรื่องไหนเนี่ยก็ชวนน่ากลัวชวนขนลุกทุกเรื่องฮะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับมันเป็นเรื่องของการทำของที่เฮ้ยขณะที่คนทำของอ่ะเขารู้สึกแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่รู้สึกใดๆเลยอ่ะนะกับผู้ชายคนหนึ่งนะที่ไปทำงานต่างจังหวัดอ่ะแต่ความรักอะฮะมันเป็นความรักที่เออเข้าใจได้นะว่าบางทีมันเป็นความรักที่เป็นความรักจริงๆอะแต่ว่าผู้หญิงอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้น่ารักมากเราก็ไม่ได้สวยมากวันหนึ่งมีผู้ชายมาชอบเรานะฮะมันจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงแท้ก็ได้แต่เธอกลับไม่คิดอย่างนั้นกลับไปทำของใส่คนที่เธอรักและสุดท้ายเป็นยังไงอะเรื่องนี้โอ้โหต้องยอมแล้วว่าฟังกี่ครั้งก็ยังขนลุกผมเชื่อว่าทุกท่านที่ดูอยู่นะก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันห้าหลุมน้อยเกินไปด้วยซ้ำครับ
ขอขอบคุณแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
ยังไงก็ฝากการ์ตูนผีเล่มละบาทกับทุกท่านด้วยนะฮะถ้าชอบแล้วก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะฮะจะได้มาติดตามกันเยอะๆนะฮะฝากด้วยนะครับ